เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะเออเนาะ
อันนี้ก็สวยอ่ะ อันนี้อันนี้สวยนะ
เฮ้ยสวยว่ะ
แต่น่ารักเลยอ่ะ
เออสีฟ้าก็สวย
เฮ้ยพวกเองแอบเอาโทรศัพท์โรงเรียนนั้นเหรอเราจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องครูวรวุฒิพวกเองเสร็จแน่ๆ
วันนี้วิชาประวัติศาสตร์เรื่องสมัยสุโขทัยใช่ไหมอ่าทีนี้คุณครูจะพาพวกเราไปดูภาพกิจกรรม
ครูวรวุฒิครับครูวรวุฒิ
เออ มีอะไร
เพื่อนๆแอบเอาโทรศัพท์มาโรงเรียนครับ
ใคร
อยู่ตรงนู้นครับ
ไหนพาครูไปดูสิ
ครับ
ไหนอนุพัฒน์เธอพาครูไปดูซิเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงศาลาครับ
ไหนพาครูไปดูหน่อยสิอยู่ตรงไหนชี้
อยู่ศาลาครับ
อ่าไปเร็วเร็วไหน
อ่ะเฮ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะเนาะใช่สวยมากเลย
ไหนเนี่ยอนุพัฒน์เนี่ยไปฟ้องครูว่าพวกเธอเนี่ยแอบเอาโทรศัพท์มาโรงเรียนจริงหรือเปล่าจริงไหมโยธิน
จริงครับ
จริงไหมกรกมล
จริงค่ะ
งั้นพวกเธอเอาโทรศัพท์มาให้ครู เอามา งั้นไปคุยกันที่ห้องกิจการนักเรียนเวลานี้เลยนะ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เอาล่ะตอนนี้พวกเราก็มาครบกันทั้งสามคนแล้วทีนี้คุณครูเนี่ยจะถามเหตุผลพวกเราว่าทำไมถึงเอาโทรศัพท์มาโรงเรียนทั้งๆที่รู้ว่าโรงเรียนเราเนี่ยมีกฎระเบียบห้ามเด็ดขาดเลยห้ามนักเรียนเอาโทรศัพท์มาโรงเรียนไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นครูให้ตอบทีละคนนะอาโยธินว่ายังไง
ผมอยากเป็นพ่อค้าขายรองเท้าครับ เลยเปิดดูไลฟ์สดร้านต่างต่างครับ
อ้าวซามิมี่ล่ะ
หนูอยากเป็นแม่ค้าขายออนไลน์ค่ะเลยแอบเอาโทรศัพท์มาเพราะในออนไลน์มีวิธีการขายเสื้อผ้าแบบปังๆเยอะเลยค่ะ
อากรกมลล่ะ
หนูอยากเป็นนักขายวัยจิ๋วขายตุ๊กตาเบบีให้กับน้องๆค่ะ
เอาล่ะตอนนี้คุณครูทราบเหตุผลของพวกเราแล้วว่าทำไมถึงเอาโทรศัพท์มาโรงเรียน แต่ถึงอย่างไรพวกเราก็ผิดเนื่องจากฝ่าฝืนกฎระเบียบของโรงเรียนครั้งนี้คุณครูจะตักเตือนพวกเราแต่คุณครูจะทำหนังสือแจ้งไปยังผู้ปกครองให้รับทราบถึงพฤติกรรมของพวกเรา อีกอย่างหนึ่งนะครูแนะนำถ้าเราอยากเป็นนักขายวัยจิ๋ว แม่ค้าออนไลน์ พ่อค้าออนไลน์ มีวิธีการอีกเยอะแยะมากมายแต่ต้องใช้เวลาว่างวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือหลังเลิกเรียนไม่ใช่เอาเวลาเรียนมาทำแบบนี้เข้าใจไหมโยธิน
เข้าใจครับ
เข้าใจไหมซามิมี่
เข้าใจค่ะ
เข้าใจไหมกรกมล
เข้าใจค่ะ
นี่นี่เธอพวกเรามาหาอะไรขายดีไหมอะพวกเราต่างก็มีเงินเก็บอยู่บ้างนะ อืม เราจะให้เธอเป็นเจ้าหน้าที่แพ็คของแล้วก็แอดมินตอบแชทลูกค้าส่วนเราจะเป็น อ่าแม่ค้าไลฟ์ขายสด อืม เธอว่าดีไหมอ่ะ
อืม น่าสนใจนะ เราเห็นด้วย เราเห็นด้วย ว่าแต่เราจะเอาอะไรมาขายดีล่ะ
อืม เราคิดออกแล้ว เราว่าชุดนอนดีกว่านะ ต้นทุนต่ำ แล้วว่าเข้าถึงได้ง่ายราคาเป็นเอง แล้วว่าน่าจะขายได้อ่ะ อืม
อืม ดีดี
ก็เรายังมีโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งกันด้วยนะคะ แล้วก็เรายังมีโปรโมชั่นก็คือจัดส่งฟรีทั่วไทย เหมือนกันค่ะ หากใครซื้อสองตัวเราจะแถมให้หนึ่ง
นี่เธอ นี่เธอ เธอเป็นเจ้าของเพจนี้ใช่ไหม ทำไมเธอไม่ส่งของให้เราเราโอนเงินไปตั้งนานแล้วเนี่ย
ใช่ใช่เราก็ด้วยเนี่ยเราโอนเงินให้เธอตั้งหลายวันแล้วนะ
ไหนเราขอดูหลักฐานหน่อยสิ
นี่ไงหลักฐาน มีทั้งชื่อเพจแล้วก็ชื่อเจ้าของเพจด้วยเนี่ย
นี่ไม่ใช่เพจเราแล้วก็ไม่ใช่บัญชีเรา เธอโดนมิจฉาชีพหลอกแล้วแหละงานนี้
ฮะ
ฮะ
ถ้าเป็นแบบนี้เราจะทำยังไงกันดี
ถ้าอย่างนั้นเราไปแจ้งความกับตำรวจไว้ก่อนไหมล่ะ
โอเค โอเค ได้ได้
เห็นไหมว่าการใช้โซเชียลมีเดียมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือสามารถสร้างผลงานและสร้างรายได้พร้อมกับแรงบันดาลใจให้เราได้ และยังสามารถต่อยอดในอนาคตได้ แต่ก็ยังมีข้อเสีย หากรู้เท่าไม่ถึงการณ์ หรือขาดวิจารณญาณ ก็อาจจะถูกหลอกลวง เพื่อจุดประสงค์ร้าย ดังนั้น เราในฐานะเยาวชนรุ่นใหม่ต้องรู้ทันโลกโซเชียลมีเดีย เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อกลโกงทางโซเชียลมีเดียทุกรูปแบบ